สวัสดีครับผมพันเตาหากินเลาะทุ่งครับผม วันนี้พาพี่พาน้องมาตก ชะโดนะครับนี่เฮียสดครับนี่เฮียเขียดเขาเสียบไว้แบบนี้นะครับนี่ ไม้ เขื่อนราชโลทองครับ หลังจากวันนั้นเข้ามาตีมันขาดเบ็ดเนาะครับ วันนี้ที่มาแก้มือเบิ่งว่ามันมาหรือบ่มาครับ ลองเบิ่งครับพี่น้องหูลมแห้ง มาลุ้นกันครับว่าจะมาหรือบ่มา แห้ง ลมแห้งอย่างนี้พี่น้อง ตีไม่อยากออกเลยครับ ไปยังไง งับไป อ่อนใช่ปะ
อีเอ้าข้างหลัง <coughs> ข้างหลังมีคลองอยู่ติด ข้างหลังก็เป็นคลองหมด นี่อ่ะ
มีน้ำ
ปลาโสบอยู่
ตอนนี้โฟกัสวะ หนุนกันครับ โอ้ลมแห้งว่ะ หนีออกเลย
เบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ สิหมูสิจาครับผม
สายมาใหม่เราจะได้พ้นบ่ครับเบิ้ง ลองเบิ้งมื้อนี้ละ ลมแห้งเลย ที่โตกันวะ นี่ครับ เงียบอยู่ครับ กันแล้วครับกันแล้วครับพี่น้อง
พี่น้องครับเบิ่งครับ
ไปครับ
อยู่บ่ติดอยู่บ่
สาย
ฮะ
สงสัยอยู่แต่ว่าเบิ่งมันสายมันแลนวะ ตรงมัน แลนวะ ว่าแลนวะ แต่บ่ถือว่าวะ ตัวน้อยตัวไม่ใหญ่ดอก ไอ้สายบ่แลนวะ
แล่นบ่
บ่แลนวะ แต่บ่ถือว่า แต่บ่ถืออีหลี
ไปไหมไปไหม
สายพ่อสายมันบ่แลน
โอ้พี่น้องเอ้ยจังกึ่งเลยมึงหนึ่ง
กันนั่นหนาหางมันนะ
มึงหนึ่งจังกึ่งเลยพี่น้องเอ้ย
บ่ถือกัด
สวบบอบเลยเบิ่งเถอะเด้อครับพี่น้อง
กัดถือนะ
ครับนี่พันเตาครับ
มันแลนเลย
ไปมันเก่าครับ บัว
กัดบ่ถือ กัดถือสายแลนแล้ว วายุสายคือบ่แลน ขาดสายแลนเลยตัว
ครับดามเอาตัวนี้เบิ่งก่อนครับ
ตัวหน่อยมาแล้วครับตัวหน่อยมาแล้ว เดี๋ยวตัวใหญ่ออกมาใหญ่มันออกมาคำมันออกมา ของน้อยนี่มาหัน
โอ้สูบกึบเลยบ่
เอ้ยมึงเห็นบ่
เห็น
มันต้องตัวอีกแล้วเบิ่ง
ก็นึกว่ามันอยู่แล้วคนหนึ่ง
บ่อยู่มันสวบบ่ถือไหม ถ้ามันสวบถือมันสิขาดเหงื่อแล่นเลยไหม
มันไปแล้วบ่
มาใหม่อีกก่อนละ โดดสักอย่าง อย่างเขาสินี่ตามมาสวบอยู่นี่ตัวเหมือนขาด ไก่ นี่สวบอยู่นี่เดี๋ยวก็ลังสิยกเงิน โอ้
เบิ่งกันครับสิตามมาดูตัวนี้ได้บ่ครับ พี่น้อง
หน่อยมาหยอกกันตัวหน่อย
เห็นโศกเดียวเลยครับ ปานเตากำลังคุ้มอยู่ครับ
ว่าลูกยังมัน ลูกไปยังมัน
จากแล้ว
ขอไว้ดู โอ้ตกใจหมด ขึ้นขวดไหม วันปลาสวบ เป็นไงล่ะวะ ก็ดักขาวะ มันได้วะกูเห็นวะ
เอาปลาหรือมั้ง
เป็นกับมาไหม มันจะสวบสิ ตัวมันหน่อยอันเดียวมันสวบก็ค่อยถึงไง ถ้าตัวใหญ่ๆเล็กน้อยของ โอ้ล่มไหม หรือว่าออกไปวะ ปุ่นอะไรที่ได้แบบนี้ ตัวใหญ่มาท่านออกมา เรื่อยๆมันออกมาเองมันแหละ
อ๋อนี่มันจะมีเหตุไหม
ว่ามันกัดถือคนตายกับหัวดอก ทำกัดว่าถือตายจนเดียว ย้อนมาอีก มันนี้มันเงียบเพื่อมันลายตัวเลยมันเลยมากัด
ไปทางน้ำใหญ่ๆมึง
ในตามเลยวะ ผมอย่างไงตามคือมันอะไรวะ ในตาม เป็นบ่อน บ่อนไม่ไปหรอก ตามมาหน้าเป็นที่ไปแล้ว
อันนี้ลองหยังลองใส่หม้องบ่ติด
เออ หลงมองเขา พอตั้งรักของกันนี่ เนี่ยเป็นเหมือนว่าป่าเลยมันเอาขึ้นลายแต่ว่า
พันเตาครับกำลังคุ้มเอาปลาตัวนี้อยู่ครับ สัวบอกแรก พลาดครับ
สมมาถือ มาเย็น
เบิ่งหมายเอาครับ
มิดลงหัวมิดลงแล้ว เหมือนมากกับงูมันตาม แต่ตามเงี้ยเขียนไหม
ยัง
งู
มาบ่
ไม่มีแล้ว
มาก็เล่นเถอะครับหันมางูมา
ตามเขียนเนาะหอดมีไหม ว่าอยากเข้าเลยไหม เหมือนป่า
มันสวนในป่าสิ สวนในป่า
มันออกมาบ่แต่ถอนอยู่บ่ หายไปเลยวะตัวหน่อย หายไปเลยวะ หายไปเลยเนาะ
ตัวมันสูบไหมอันหนึ่งนี่
อืม
<coughs> ใหญ่เติบเด้
ทำเสียงอีกแล้ว หมุนกันต่อครับกัดหรือกัด กัดแล้วกัดแล้วตัวน้อย กัดแล้วครับตัวน้อยครับ
อยู่บ่
มันคือบอลแลนเหรอสายคือบอลแลนเหรอ
มาถือ
สายบอลแลนเนี่ย
มันบ่ถือเนาะ โอ้ย
บอลแลนมาถึงอีนี้ลองวัดเบิ่งซื้อ กัดมาถือเงี้ยลองวัดเบิ่งแล้วฮะมันอยู่ ตัวหน่อยไหมกัดไหม
มันอยู่นี่ล่ะนี่
ตัวน้อยยังตัวนี้ ตัวหน่อย
อ่ะตัวเดียวนี่ล่ะนี่มันสูบเหยื่ออยู่นี่ แต่เปลี่ยนไม้ไปพุ่นไปไล่ข้างฝั่งพุ่น
เดี๋ยวตัวใหญ่มันกลับมาตัวน้อยมาทันตัวใหญ่มาทันมา เอ๊ะสายเขาไปข้างในเลยวะ
เจ้าพันวังนึงนี่ ก่อนเจ้าสิว่าตา พี่ สวยอยู่พี่
เย้ แห่งข่าวแห่งเป็นเรื่องสิ
ฝ่าไปใช้เยอะ ใช้ลีดบ่
เออ
สีปุ๋ย
น้อยกัดบ่ถึงกัดบ่ถึงนี่นะ
ปลาน้อย
เออ
ปลาน้อยเด้อพี่น้องเอ้ย
ตามมากัด ตัวใหญ่บ่ทันมา ลมแห้งเลย สัวไปแห้งคือเหมือนอะไรนะตื่นเต้นได้ไหม
ปอบเลยบ่
เออดึงกระสากกันเลย หน่อยมันตามมาโซ่ เอาละครับ น้องตอนนี้
อยู่
เคยถืออยู่มั้งนี่
วัดละ
เดี๋ยวส่งกัน
มาเลยครับผมสิอยู่บ่อยู่ครับพี่น้อง
ปิดเงี้ยกันอู้แล้ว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  แล้วแล้วแล้ว
อยู่บ่อยู่เบิ่งกันนะครับ พี่น้องเอ้ย
แล้ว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 
ครับ เอา
อยู่อยู่
มาครับ
อยู่
ผ่านเตาครับ
อยู่อยู่
เอาครับ
อยู่
โอ้พี่น้องครับอยู่ครับผม วันนี้ครับ
โอ้ยได้จับได้นี่
เราค่อยกันมาดูครับ
มาแล้วครับมาแล้ว
โอ้ตัวใหญ่ปลาดูน้อย
ใครบ้านตัวใหญ่กับมันตัวใหญ่ อยู่แล้วครับ เฮ้ยข้าผักบุ้งกัน นั่นมัน
ลงไม่เอา
มาแล้วครับ
มาลากมาเลย ตัวใหญ่ดอกกู พี่น้องเอ้ย ครับผม
ข้า
ครับ โล2 ขีดนี่ละ <laughs> จังกึ่งเลยจังกึ่ง
เฮ้ย
ลงไปมา ขาสั่นไหมเก่งขาสั่นไหม โอ้ ผ่านเตาลงเองครับ บีบบังคับครับต้องลงครับโอ้ ผ่านเตาตรงบัวครับผม พี่น้อง
เย้ของยาเลยไหม
ฮะ ครับ สวยๆครับผม
เต็มเลยแหกมันมาแล้วครับผม
ครับ
เต็มเลยแหกมันมาแล้ว
ครับ ผ่านเตาครับผ่านเตาครับผม
สายสดครับไม่อดตายครับ
ครับจางครึ่งครับ คักเลยเถอะจะเลยเถอะแรงนี่ เอาใส่ถุงไหนทิศ
ถุงปุ๋ยแต่เดี๋ยวหน้ารถไม่ได้มานะ
เอามานี่
เดี๋ยว วัดทะลุแต้มได้ตัว
เอาละครับ
แต้มแรกบ่ผ่านแล้วครับ
เราค่อยมาโดนครับสวมมาโดนแล้ว
คิดเดี๋ยว
นี่ไงครับใส่สวยๆครับ
เฮ้ยกูคิดไม่ใช่วะ เดี๋ยว นี่ เอ้ยอย่าบอกนะคิดอยู่หน้ารถ คนนี้
โอ้ขีดผมเนาะ
เหยียดปวดปากปลาครับผม ใส่สวยอยู่ครับ ปุ๋ยมาไหน สวปุ๋ยมา
โอ้กินลึกครับผมมาดูพี่น้อง
เรียบร้อยครับ
พันเตาครับ
แต้มแรกแห้งมาเลยเขียดใส่ได้บ่เขียด
ครับ ได้อยู่
ใส่ได้อยู่นี่
ครับพานต่อครับตัวแรกครับ กับปลาดูครับ ตัวนี้ก็เกือบโลครับ
ไปได้ปลาดุกปกรุ่นนี้แล้วปลาดู
ครับ
หลายรุ่นนี้รุ่นหลาย
เกือบโลเลยพี่น้อง
เดี๋ยวใส่อะไรอยู่
ครับผมพานเตา หากินเลาะทุ่งครับ
ต่อกันเลยครับ
ครับ ต่อยาวเลยครับผม
โอ้เป็นเรื่องแบบ
พานเตาเขาว่าขาดไม้ว่าสิมีมาต่อ หลายตัวอยู่เขาว่า เอาเบิ่งกันไปครับพี่น้อง
กันต่อครับ อีกบ่ โอ้ลมแห้ง ตีไปเลยข้างเลย
ครับต่อครับวันนี้ลมแห้งอีหลีครับพี่น้องเอ้ย ตีเบ็ด ไปทางหนึ่งไปอีกทางหนึ่งครับ
แล้วครับอะไรครับ
เอาอีกแล้วครับพี่น้องเห็นไหมครับ
อะไรครับพี่น้อง
อยู่บ่ อยู่บ่วัดอยู่บ่ อยู่บ่ทิศ ฮะ
อยู่
อยู่บ่ ข่อยได้ลงมันบ่นี่
ของยาเอ้ย
ข่อยได้ลงมันบ่นี่
ของยา ตัวแล้วมาลุ้นเหรอ อยู่บ่วะ
อยู่นั่นมันดิ้นอยู่นั่น
อยู่บ่
โอ้ยบ่อยู่ดอก
บ่อยู่ดอก
ดึงมาเลย
ดึงมาแล้ว มันอยู่ที่นั่นขึ้นบอดอยู่นั่น
มันดิ้นจะสูงมือจะบ่อยู่
บ่เห็นดึงสายวะ
ฮะ นั่นแม่มันดึงสูงอยู่ไหม
อุ้ยเลยโยม ของยังวะ
อยากอยู่บ่อยู่เด้อพี่น้อง ผมสงสัยผมสิได้ลงแล้วงวดนี้ <laughs> เมืองส่งแล้ว
ยังมันอยู่แต่แจ้งกูวะ
ข่อยบ่อยากลงไปนะลงไปมันคือกูกวนมันดึงกระชากมาบ่ได้บ่ว่ามันบ่ขาดบ่
ดึงเคยมาดีมันขาดเลยตัวเนาะ
บ่มันอยู่บ่อยู่เดี๋ยว พี่เชื่อก่อนนี่แค่นี้เด้อพี่น้องเอ้ย ผมสิลงน้ำก่อน
เดี๋ยวลงกันมา